สวัสดีครับ อันนี้เป็นโฮโม สองแรงม้านะครับ สามารถตีได้ สองร้อย โล อันนี้ของลูกค้าเตรียมเสร็จแล้วนะครับ น้ำตัวนี้ผมเตรียมไว้ประมาณ สองร้อย โลนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูวิธีการใช้งานนะครับ เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเรียบร้อย ไอ้ตรงนี้จะมีคันโยกอันหนึ่งนะ คันโยกอันนี้เป็นโยก โยกให้สูงขึ้น ถ้าจะปล่อยต่ำลงก็คือไอ้ตัวหมุนดำๆนั้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่ง อ่ะ ปล่อยเลย เนี่ย มันจะต่ำลงนะครับ โอเคพอ ล็อกเลย นี่นะครับ มันจะต่ำลง เอาลงอีก ลง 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 พอ โอเค ล็อก นี่นะครับ ถ้าจะสูงขึ้นก็โยกตัวนี้นะครับ เสียบเหล็ก แต่ถ้าจะต่ำลงก็หมุนตัวสีดำนี่นะครับ หมุน ตอนนี้โฮโมจุ่มลงไปแล้วนะ ทีนี้ อันนี้จะเป็นตัวปรับรอบ เดี๋ยวพี่ไปปรับรอบก็ได้ เท่าไหร่ละ เพิ่มเพิ่ม พอพอ ลด